ตอนนี้
Original นี่คีย์อะไร
G D
ดีเดิม A
A ใช่ไหมครับ
A คีย์
A เลยเห็นไหมครับ จดไว้ด้วยนะ ทำคีย์ตัวเองไว้ด้วย
เพลง
ความคิดครับ
ความคิดครับ
นุ่มนวลนะนุ่มนวล เมื่อเช้าฟังโหดเสดิร์ดเลย
โหเสดิร์ด
ล็อกมากเมื่อเช้า
เวอร์ชันล็อก
พูดมาเลย
แต่เอ
ยังเดินผ่านทุกวัน ที่ที่เราพบกัน เมื่อก่อน ยังจำซ้ำๆได้ทุกตอน เรากับมีใครมาหมุน ย้อนเวลา แต่คงจะหมุนย้อนได้แค่ในความคิด ในชีวิตจริงคงไม่เจอกันอีกแล้ว ยืนอยู่ตรงที่เดิมแต่ไม่มีวี่แวว เธอจากไปแล้วและคงไม่ย้อนคืนมาหา
ห่างนิดนึงได้ไหมคะนิดเดียวจะได้ฟังชัดๆแต่ความ
อะไรครับ
คิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมาเห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่า เคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันได้ฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ
โอ้นะ
ทีนี้แหละเนาะ
นี้พอกันตั้งเยอะโหเมื่อเช้าฉันล็อกสะเดิด
ครับ ล็อกเสดิร์ดเลย
ตอนซ้อมอ่ะ A flat เหมือน เดิมคีย์ต้นฉบับเหมือนเดิมนะคร
G A flat
ครับผมั
บ
อ่ะ
ก็ไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ backing track
ไม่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 พี่ พี่ ไม่ไม่
นะคะ
อ๋อ <laughs> ทิ้งไมค์ของของต่างหน้า
อ่ะ
ขอบคุณครับ
อ้าว
จดไว้ด้วยนะ G A flat จดไว้ด้วย